สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นเนาะจ้ะ มื้อนี้นัทบ่ได้ใส่ไมค์ บ่ได้ใส่หูฟังอิหยังทั้งสิ้นเด้อจ้ะ มื้อนี้นัทก็สิมาให้เบิ่งเนาะค่ะ พอดีแฟนเซอร์ไพรส์นัทเนาะจ้ะ พอดีตอนเริ่มเฮ็ดคลิปนะคะ ก็แฟนบ่ค่อยจะยอมรับกับการทำยูทูบปานใด แต่ว่าอนุญาตให้เฮ็ดอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วแฟนบอกว่าเพื่อสิผ่านก็หลายชั่วโมงคือกัน มันยากที่สิผ่าน แล้วก็คนเฮ็ดก็หลาย เธออาจจะเฮ็ดบ่ได้ถึงจุดนั้นก็ได้นะคะ แฟนว่าเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้กำลังใจอยู่จ้ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเพิ่นก็แบบว่าคงสิบ่ผ่านน่ะค่ะ บัดนี้ด้วยความที่แฟนเว้าคำนี้ ก็เลยเฮ็ดให้นัทเนี่ยมีแรงผลักดันนะคะ ว่าต้องเฮ็ดให้ได้ และแล้วคำที่แฟนเว้ามื้อนั้น จนมาฮอดมื้อนี้ที่นัทประสบความสำเร็จไปแล้วเนาะค่ะ ขั้นหนึ่งเนาะจ้ะ ตอนนี้นัทก็ผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ว่ารอสะสมเหรียญ แล้วก็รอยูทูบส่งพินมาให้เนาะจ้ะ แล้วก็จนนัทประสบความสำเร็จ แฟนก็เลยยอมรับว่า เออ ด้วยความที่นัทมีความตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็ยอมอดหลับอดนอนเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเคยทะเลาะกันกับแฟนเรื่องนี้เนาะจ้ะ <laughs> คือว่านัทเปิดเผยความจริงเนาะค่ะ ว่านัทเคยทะเลาะกันกับแฟนเรื่องการทำยูทูบเนาะค่ะ เพราะว่าตอนแรกแฟนบ่ค่อยยอมรับปานใด จนนัทด้วยความที่นัทตั้งใจแล้วก็ลงมือเฮ็ดนะคะ เพื่อที่จะเอาชนะใจแฟน เพื่อที่จะให้แฟนได้รู้ว่านัทคนเนี้ยทำได้อยู่นะ ประมาณเนี้ยค่ะ นัทต้องประสบความสำเร็จให้ได้ จนวันนี้ประสบความสำเร็จ แฟนก็เลยซื้อตัวนี้มาเซอร์ไพรส์เนาะค่ะ ซื้อมาให้มื้อนี้จ้ะ เป็นไมค์ไร้สายเนาะค่ะ เป็น Wireless Go เนาะค่ะ เป็นตัวนี้เนาะจ้ะ เห็นชัดบ่จ้ะ แสง เนี่ยค่ะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นชื่อว่าจั่งใดเนาะค่ะ นัทก็ภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยเก่งปานใดจ้ะ ก็เอิ้นเอาเองเนาะจ้ะ คือว่าแฟนสั่งออนไลน์ค่ะ แค่ 2 มื้อได้น่ะค่ะ สั่งออนไลน์ประมาณ 140 ปอนด์ นี่คือว่ารวมค่าส่งแล้วจ้ะ 140 ปอนด์นะจ้ะ อันที่จริงมันราคามันบ่แม่น 140 แล้วจ้ะ ราคาแพงกว่านี้ แต่ว่าอยู่ในช่วงเขาเจ้าแบบโปรโมชันเนาะค่ะ ช่วงลดราคาเนาะค่ะ ก็เลยได้ในราคานี้ค่ะ แฟนก็สั่งให้เนาะค่ะ สั่งมาเซอร์ไพรส์ให้นัทนะคะ ก็แฟนก็เลยบอกว่าสนับสนุน เพราะว่าด้วยความที่แบบนัทตั้งใจเฮ็ดคลิป แล้วก็ประสบความสำเร็จ สามารถแบบเปิดสร้างรายได้ได้ ตอนนี้ก็มีโฆษณาเข้า แฟนก็แบบดีใจนำน่ะค่ะ เพิ่นก็เลยสนับสนุนซัพพอร์ตในตรงนี้ เพิ่นก็เลยซื้อตัวนี้ให้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ สำหรับคนไหนที่ยังบ่ทันผ่าน เราก็สามารถใช้หูฟังก็ได้ค่ะ เป็นไมค์แทน แต่ว่ามันสิมีปัญหาเวลาเราใช้หูฟัง มันสิมีเสียงฉูดฉาดฉูดฉาดนะคะ เพราะว่ามันสิเสียดสีกับเสื้อเรา หรือว่าผ้าพันคอ หรือว่าผมเรา มันสิมีเสียงสากๆ นะคะ แต่บางครั้งมันก็บ่มีเสียงดอกค่ะ ถ้าเราเฮ็ดดีๆ นะจ๊ะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เราสิมาติดกับเสื้อนะคะ สิมีตัวอย่างอยู่จ้ะ ไมค์ไร้สายนะคะ มันสิมีตัวอย่างหม่องนี้อยู่จ้ะ แต่นัดก็ใช้บ่เป็นดอกจ้ะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าใช้จั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้นัดยุ่งๆ ค่ะ พอดีลูกเลี้ยงเอาลูกมาฝากให้นัดเลี้ยงให้มื้อหนึ่งค่ะ นอนนำนัดคืนนี้เนาะค่ะ นัดก็บ่มีเวลาได้ลงคลิปเลยจ้ะ พอดีนัดอาศัยช่วงแบบว่าหลับแล้ว นัดก็เลยมาเฮ็ดคลิปนะคะ ให้แฟนเบิ่งถ่า เนี่ยค่ะ อันนี้ตัวอย่างเนาะค่ะ ตัวหนึ่งเขาเจ้าก็สิติดกับหัวกล้องค่ะ อีกตัวหนึ่งเขาเจ้าก็สิคลิปกับเสื้อเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ไมโครโฟนไร้สายเนาะค่ะ นัดเห็นพี่ปิ๊กเนาะค่ะเนาะ ช่องมิล่าเนาะค่ะเนาะ พี่มิล่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่น Review นะคะ นัดก็เลยเบิ่งคลิปของเพิ่น บัดนี้นัดก็จำที่เพิ่นเคย Review คลิป นัดก็เลย เสียงก็แจ่มดีจ้ะ เสียงแจ่มขนาดเพิ่นอยู่ไกลค่ะ เพิ่นทดลองให้เบิ่งนะคะ ให้เพิ่นอยู่ไกล แต่ว่าเสียงก็ยังชัดเจนแจ่มค่ะ นัดก็เลยอยากได้ นัดก็เคยเว้าโดนแล้วจ้ะ แต่ว่าตอนนั้นแฟนยังบ่ทันแบบว่าจะยอมรับในการทำคลิปปานใดค่ะ ก็ให้เฮ็ดอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่ทันยอมรับถึงขั้นกับว่าอันนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพอดีประสบความสำเร็จ แฟนก็เลยยอมรับ มาแกะกล่องกันเลยเนาะจ้ะ บ่ทันได้แกะ บ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่จ้ะว่าเป็นจั่งใดข้างในเนาะจ้ะ อุ๊ย ติดมาอย่างดีจ้ะ กาวติดกาวมาอย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ โอ๊ย นัดกะ <laughs> นัดซื่อบื้ออีกแล้ว ข้างบนเขาเจ้าติดกาวแน่น เนี่ยจ้ะ หม่องแกะมันอยู่ข้างล่างหม่องนี้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> นัดนี่ก็ซื่อบื้ออีกแล้ว <laughs> บ่รู้หม่องแกะ <laughs> จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัดแหน่เด้อค่ะ ด้วยการกดไลก์กดแชร์เนาะค่ะ สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปเนาะค่ะ เบิ่งข้างในเนาะค่ะว่ามีอิหยังแหน่ ก็จะมีอันนี้ค่ะ หัวเป็นแบบไมค์แบบคลุมน่ะค่ะ เป็นขนๆ เนาะค่ะเนาะ มีตัวนี้ติดหม่องเสื้อ ขนๆ แบบเนี้ย คลุมเป็นไมค์เนาะค่ะ แล้วก็อันนี้คือหยังก็บ่รู้จ้ะ เบิ่งเขาเจ้าแพ็กมาอย่างดีเลยจ้ะ กิ๊บเก๋น่ารักดีค่ะ อ๋อ ตัวนี้เป็นกระเป๋าของไมค์ค่ะ สองตัว เป็นไมค์แบบนี้เนาะจ้ะ นี่ แบบนี้ เนี่ยจ้ะ แต่เราต้องชาร์จแบตเนาะจ้ะ ไมค์ตัวนี้เขาเจ้าก็ Made in Australia เนาะค่ะเนาะ จากประเทศออสเตรเลีย มันก็จะมีข้างหลังก็จะเป็นคลิปนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นคลิปไว้ติดกับเสื้อเฮาจ้ะ สองตัวเลย คือกัน แต่ว่าเดี๋ยว นัดบ่รู้หรอก นัดยังบ่รู้ค่ะว่าใช้จั่งใด แต่ว่าเดี๋ยวรอให้แฟนว่างก่อน เดี๋ยวแฟนสิสอนนัด แล้วนัดก็สิเริ่มทำคลิปกินเด้อจ้ะ ว่าสิมีเสียงแจ่มขนาดใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสายต่อกันนะคะ เป็นตัวสายเนาะค่ะ อันนี้ก็สายคือกัน ให้มาสองอัน แสดงว่าสายของตัวนี้กับตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ตัวเนี้ย มีลักษณะแบบนี้จ้ะ คือกัน นะจ๊ะ ก็จะมีสองสายแล้วก็มีไมค์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนัดสิให้แฟนสอนอีกทีหนึ่งค่ะ มีหยังอีกบัดนี้ แล้วก็มีสายตัวนี้นำค่ะ สายเสียบตัวนี้นำ เชื่อมต่อกัน เนี่ยค่ะ เป็นสายแดงๆ เนาะค่ะ อุปกรณ์ของมัน เนี่ยค่ะ เป็นตัวเสียบ เนี่ยจ้ะ <laughs> อ๋อ มันก็จะมีอันนั้น มันมีสองอันนะคะ บ่แม่นอันเดียว นี่เขาเจ้าให้มาสองอัน ไมโครโฟนนะคะ อย่างละสองค่ะ แบบเนี้ย แบบขนปุยๆ นะคะ เป็นไมค์เนาะค่ะเนาะ เนี่ย แบบคลุม สองอัน อย่างละสองค่ะ แบบนี้สอง แบบนี้ก็สอง แล้วก็สายแบบเนี้ยสอง แล้วก็อันนี้แค่อันเดียวค่ะ อันสีแดงๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวใช้จั่งใดแล้ว ใช้เป็นแล้ว เดี๋ยวนัดจะเว้าให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้นัดบ่รู้เรื่องเลยค่ะว่าใช้จั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวนัดต้องไปเบิ่งคลิปพี่ๆ เพิ่นอีกเนาะจ้ะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่านัดเห็นพี่ๆ หลายๆ คนเพิ่นเว้าให้ฟังว่าใช้ไมค์ตัวนี้ เห็นเขาเจ้าใช้หลายคนแล้วมันใช้ดี แต่ว่ามีพี่เพิ่นก็ถามในเฟซบุ๊กนำค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่าไมค์ตัวนี้ที่นัดซื้อมา ที่แฟนซื้อมาให้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้ดีจั่งใดก็บอกต่อเด้อ เพิ่นก็สิได้แบบว่าหาซื้อมาใช้นะคะ เพราะว่าเพิ่นเห็นหลายๆ คนใช้ไมค์ตัวนี้อยู่จ้ะ ราคาที่นัดซื้อก็ 140 ปอนด์ทั้งเบิดเนาะจ้ะ รวมค่าส่งนำเนาะจ้ะ 140 ปอนด์ ถ้าราคาเมืองไทยก็น่าจะ 5,000 บ่จ้ะ 5,000 กว่าบ่ หรือว่า 4,000 กว่า นัดบ่แน่ใจเด้อจ้ะ ค่าเงินมันขึ้นๆ ลงๆ นะคะ คูณหารเอาเองเนาะค่ะเนาะ นัดบ่รู้ว่าบาทละ 40 หรือ 41 บ่แน่ใจค่ะตอนนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ อยากจะมาบอก เนี่ยค่ะ นัดได้ตัวนี้มาเนาะค่ะ นัดไปซื้ออยู่ Home Bargain เนาะค่ะ Home Bargain เป็นไฟตั้งโต๊ะค่ะ สิมีลักษณะแบบนี้ นี่เบิ่งตามภาพเลยจ้ะ เพราะว่าตอนนี้นัดใช้อยู่เนาะค่ะ นัดใช้อยู่ นัทก็เลยบ่ได้เอาออกมาโชว์ แต่ว่าเบิ่งแบบกล่องมันน่ะค่ะ สำหรับแบบคนใดที่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเมกอัพนะคะ แต่งหน้า หรือว่าเฮ็ดคลิปหยังก็ซ่าง นัทเฮ็ดคลิปกิน นัทก็ใช้แบบตั้งโต๊ะค่ะ มันสะดวกดีค่ะ ยกถือ นัทว่าใช้ดีเด้อจ้ะ เนี่ย มันก็สิมีสายปรับสีนำค่ะ เนี่ย สายแบบต่อ USB เนาะค่ะเนาะ สายต่อ USB power เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีปรับสีได้ สีขาว สีส้ม สีฟ้า มีหลายสีอยู่จ้ะ เฮาปรับเอานะคะ เนี่ยค่ะ นัทว่าเหมาะสำหรับคนใดที่ว่าเฮ็ดคลิปแต่งหน้าเนาะจ้ะ สว่างดีจ้ะ แล้วก็สำหรับนัทกะ ตอนนี้นัทยังใช้อยู่จ้ะ ใช้ไฟตัวนี้อยู่ กะเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับโซเชียลมีเดีย Ring Light เนาะค่ะเนาะ มันก็สะดวกดีค่ะ เพราะว่านัทมีตัวใหญ่เนาะ นัทสิให้เบิ่งนี่ตัวใหญ่ เนี่ยค่ะ ไฟตัวนี้เนาะค่ะ ที่นัทซื้อมาราคา 30 กว่าปอนด์ ยาวกว่าค่ะ ใหญ่ปรับขาได้เนาะจ้ะเนี่ย เนี่ย มันคอมันเป็นแบบเนี้ยค่ะ นัทบ่รู้ว่าอิหยังหักหรือเปล่านะจ๊ะ เนี่ย มันสิมีแบบตั้งใส่โทรศัพท์นำจ้ะ เนี่ย นัทก็ปรับแล้วเด้อจ้ะ ปรับแน่นเท่าใดก็ซ่าง มันก็หลวมคอตกแบบนี้ นัทบ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอิหยัง เดี๋ยวนัทสิซ่อมเบิ่งจ้ะ นัทบ่เอาถิ่มดอกจ้ะ เสียดายของ เฮาซื้อมาก็เป็นเงินคือกันเนาะจ้ะเนาะ มันอาจสิบ่ได้แพงมากอิหยัง แต่ว่ามันก็แพงสำหรับนัทเนาะ 30 กว่าปอนด์นี่ก็แพงสำหรับนัทอยู่ เพราะว่านัทสิบ่ให้เสียของ อันใดที่แบบว่าเฮาซ่อมได้เฮาก็ซ่อม เพราะว่าเฮาก็เพิ่งผ่านกฎเนาะค่ะ เฮาก็เพิ่งผ่าน เพิ่งเปิดสร้างรายได้ เฮายังบ่ทันถึงขั้นกับว่าคนติดตามหลาย อันใดที่เฮาพอใช้ได้ เฮาก็ใช้ไปเนาะจ้ะ แล้วเวลาเฮาแบบเปิดสร้างรายได้ แล้วเฮามีรายได้ ยามเฮามีรายได้เพิ่มมากขึ้น เฮาก็ค่อยๆทยอยซื้อ ถ้าเฮาต้องการแบบว่าแบบแพงแบบหยังซี้ก็ค่อยว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆแบบ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทยอยซื้อเนาะค่ะเนาะ อันใดที่แบบว่าอันนี้ แต่ว่าเฮาสิบ่ซื้อราคาที่มันแพงเกินไปสำหรับตัวเฮาเนาะค่ะ เฮาสิซื้อแบบว่าอันใดที่พอใช้ได้เท่านั้น เพราะว่าช่องเฮามันแบบว่าบ่ทันแบบว่าเป็นช่องแบบว่าดังปัง หรือว่าช่องใหญ่ขนาดถึงขั้นกับว่าต้องแบบอันเนี้ยจ้ะ เพราะว่าคนติดตามกะประมาณ 4,000 กว่าค่ะตอนเนี้ย แต่ว่ายอดวิวนี่ยังบ่ทันปัง ยังบ่ทันอันนี้ปานใดจ้ะ ถึง 100 ก็ยังบ่ทันถึงอยู่ค่ะ ยากที่สิถึงเนาะค่ะ เพราะว่าคนเฮ็ดยูทูบเนี่ย ยูทูบเขาเปิดโลกกว้างค่ะ แล้วยิ่งช่วงโควิดเนี่ย คนก็หันมาเฮ็ดยูทูบหลาย ในโลกออนไลน์หลายค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่ามีคนเฮ็ดหลายขึ้นหลายขึ้น แล้วบัดนี้ก็เลยมีตัวเลือกให้เบิ่งหลายค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ายอดวิวตก คนส่วนมากก็บ่นกันเนาะค่ะว่า ยอดวิวตก รายได้ตก ประมาณนั้นน่ะค่ะ เพราะว่าแม้แต่ดาราก็ยังหันมาเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะ คนมีชื่อเสียงดังๆ น่ะค่ะ คนก็หันไปเบิ่งอันใดที่แบบปังๆ อันใดที่ดังๆ น่ะค่ะ สำหรับช่องเฮาน้อยๆ จั่งซี้ คนก็บ่ค่อยสิมาเบิ่งปานใด นอกจากกลุ่มคนที่เฮ็ดแบบคลิปคล้ายๆ คลิปคล้ายๆ กัน ถึงสิมาเบิ่งกันประมาณนี้เนาะจ้ะ กับคนใดที่มักเบิ่งคลิปเฮา เขาก็สิมาเบิ่งคลิปเฮาเนาะค่ะ เท่านั้นเนาะจ้ะ <laughs> สำหรับมื้อนี้นะก็อยากสิเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังทำคลิปใหม่ๆ ให้สู้ๆ ต่อไปเด้อจ้ะ ขยันทำคลิปบ่อยๆ คลิปเฮาสิได้กระจาย เพิ่นสิได้ส่งต่อคลิปเฮา คนก็สิได้เห็นคลิปเฮา ก็สิได้มาเบิ่ง มาให้กำลังใจเนาะจ้ะ สู้ๆ เด้อค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอย ยามเหนื่อยเฮาก็พักซะก่อน ยามมีแฮงก็เฮ็ดต่อเนาะค่ะ เบิ่งนัด 3 ปีกว่าๆ จั่งสิผ่านเด้อจ้ะ จั่งใดก็สู้ต่อไปค่ะ สู้ๆ ไปนำกัน สักวันหนึ่งนัดเชื่อว่าก็ต้องประสบความสำเร็จคือกันกับนัดเนาะค่ะ เพราะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนั้น เขาก็เริ่มต้นจากศูนย์คือกันเนาะจ้ะ ให้คิดแค่นี้เนาะจ้ะ ให้เฮาขยัน มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความพยายามที่จะเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ลงมือเฮ็ดแล้วความสำเร็จก็อยู่บ่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ขอให้สู้ๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้ะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ